ประจำค่ำนี้ค่ะ คุณปฏิมากรใจอ่อน ดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สถาบันวิทยาการตลาดทุนได้จัดให้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรผู้บริหารระดับสูง สถาบันวิทยาการตลาดทุนหรือวตทรุ่นที่ สิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารสถาบันวิทยาการตลาดทุน สอง โดยมีดอกเตอร์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรรวมทั้งศิษย์เก่ารุ่นต่างๆ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมแสดงความยินดีแก่ผู้สำเร็จการศึกษา โดยสถาบันวิทยาการตลาดทุนได้จัดการศึกษาหลักสูตรสำหรับผู้บริหารระดับสูง เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการพัฒนาตลาดทุน และสร้างความเข้าใจด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งการเสริมสร้างภาวะผู้นำ โดยมีผู้บริหารผ่านหลักสูตรวตทไปแล้วจำนวน สิบหก รุ่น รวม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ท่าน สำหรับหลักสูตรวตทรุ่นที่ สิบเจ็ด เริ่มกิจกรรมการศึกษาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้เข้าร่วมหลักสูตรจำนวน เก้าสิบหก ท่าน และผ่านการอบรมตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
แฟซ่าท้าสู้กลัวคันมันเหม็น
คันนะดิงั้นลองแฟซ่า